ฟามี่ you are very nice to me.
You are my friend.
Hey.
No problem.
<laughs> เราไปไหนต่อพี่วันนี้
เดี๋ยวเราไปกวนตัน
กวนตัน
อย่ากวนตีนก็พอ
โอเค ไป go. I follow you. พูดภาษาอังกฤษเลยอยู่นี่หลายวัน สวัสดีครับ Very good. VFR Good. Bye. เป็นภูมิทัศน์ริมทะเลแล้วมีต้นมะพร้าวสวยๆงาม ซ้ายมือก็จะเป็นวิวทะเลนะครับ ขวามือก็จะเป็นชุมชน หมู่บ้าน ที่ดูเรียบง่าย ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ตัดช่องเขานะครับ ก็สวยทีเดียว บุกิต บุกิตแปลว่า ภูเขานะครับบุกิต เข้ามาก็เสียงสนั่นเลยในนี้ สวยงามทีเดียวครับ เราขี่ข้ามภูเขากันโดยที่เขาเจาะ ช่องภูเขาให้เราขี่ตัด เจ้าเจ้า สวยทีเดียว นี่นะฮะภูเขาด้านหลังเราเนี่ย ใหญ่โตมาก
หลังจากยางหลังกูมีปัญหา ตอนนี้ยางหน้า cameraman กูมีปัญหาแล้ว
Happy birthday.
ในวันที่ทุกที่ปิดด้วยดูนี่เขามาเปิดให้นี่
Take photo. นั่นเดินทาง ก็เหมือนที่บอกนะครับ คนมาเลเซียชอบเดินทาง ชอบเดินทางมาก โอเค nice to meet you. Okay.
Thank you very much.
เราได้ยางมาเรียบร้อยนะครับหนึ่งเส้นจากเพื่อนของเรานะครับ ชื่อว่าวาน เป็นนักขี่มอเตอร์ไซค์ biker นะครับ ตัวจริง ที่เดินทางมาเที่ยวทั่วประเทศไทยของเรามาแล้วนะครับ ก็ พรุ่งนี้นะครับ เราก็จะไปเปลี่ยนกันที่KUANTANนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ร้านก็ปิดกันหมด เพราะว่า มาเลเซียนี้ก็จะเป็น วันหยุดของเขานะครับ วันศุกร์ ตอนนี้เราก็จะมาแวะกินโกปีกันนะครับ ร้านเพื่อนของเพื่อน นะครับ ร้านสวยใช้ได้ครับ คลาสสิก
พี่
ไม่โกปี
โกปี้หรือว่ากาแฟ
กุลา
กาแฟ
โกปีกุลา โอเคเรามาแวะกินโกปีกันก่อนนะครับ ร้าน My Friend ใช่ไหมบ๊อบบี้
You must be fast.
ไปอีกร้านหนึ่งนะครับผม
Hello. This is Preta.
Welcome, welcome to the moon.
หนึ่งก้อนหนึ่งก้อน
ผม
ยางใครวะ
ยางผมเองครับ
เป็นไรอ่ะรถเป็นไรอ่ะ
รถโต้งโต้งรถเป็นไรอ่ะ
ต้น
<laughs> ต้นเหรอ
ดูช่องเดียวกูไปเนี่ย
อยู่ก็เกิดทันกัน ถึงแล้วนะครับร้านเพื่อนเรานะฮะ มูจูโกปี
ไปไหนก็มีเพื่อนสองคนเนี่ยทำให้เขาวุ่นวายทั้งมาเลเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เพื่อนตลอดทางนะครับ โอเค see you again thank you.